เห็นว่าลุงนี้มีตำนานมายังก็เกี่ยวกับคำชะโนดไหมครับ
ผมใช่ถ้าไม่ศรัทธาก็
ครับ
มันก็ไม่ไม่ได้รับความสำเร็จตามที่เรา
ครับ
ตามจิตใจที่เราคิดไว้
ครับ ก็เหมือนเราประกอบอาชีพถ้าเราไม่ศรัทธาในอาชีพเรามันก็ไม่เจริญ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็ความศรัทธาก็คือความเชื่อถือก็คือความศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ
ครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ เราก็ไม่มาเราก็ไม่หลั่งไหลมา
สิบนิ้วขอกราบหลวงพ่อชุมพร ลูกศิษย์ขอพรช่วยบันดาลความหวังยิ่ง ใหญ่
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเรียกคิวกันอยู่นะครับ ให้ทุกคนไปยืนยันตัวตนด้วยสำเนาบัตรประชาชน แต่ว่าผมไปเจอ ท่านท่านหนึ่งนะครับ
กอไก่จอจานหนึ่งหกห้ากาฬสินธุ์ครับสี่ท่านครับเชิญครับ
ผมไปเจอท่านท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านเองก็ทักผมนะครับ เป็นคุณลุง ที่ผมได้คุยแล้วก็ถือว่าเป็นบุญเป็นโชค เป็นวาสนาที่ได้มาเจอคุณลุงท่านนี้ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ พอคุยกันแล้วเอาไปเอามาเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปคุยนะครับว่าคุณลุงคนนี้คือใครนะครับ มีตำนานอะไรเกี่ยวกับคำชะโนด เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณลุงกันนะครับ
ท่านครับเชิญครับ
นี่ครับ ขณะนี้ที่บนศาลาก็กำลังเรียกคิวอยู่นะครับ ส่วนคุณลุงท่านนั้นนู้นนะครับ ผมเห็นอยู่ตรงนี้ นะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณลุงกัน ผมเห็นอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมครับเนี่ย ยกเก้าอี้อยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปคุยนะครับ เป็นคนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ เท่าที่ผมได้คุย เดี๋ยวเราไปดู นี่
บอใบไม้ยอยักษ์หกสี่เก้าหกครับอยุธยาครับ
เทโรโมคราโนอัตลคา
สวัสดีครับ
ห้าท่านครับ
ยิตวาภูมิสุขุมัง
เชิญครับ
ปรัมมโนภควโตอิทิยาอัตโนสรีเลมังรังโลหิตัง
กำลังทำอะไรอยู่
เทโรโมคราโนอัตลคายิตวาภูมิสุขุมังปรัมมโนภควโตอิทิยาอัตโนสรีเลมังรังโลหิตัง เทโรโมคราโนอัตลคายิตวาภูมิสุขุมังปรัมมโนภควโตอิทิยาอัตโนสรีเลมังรังโลหิตัง เอาหาย มานะกระดูกจอดกัน เดี๋ยวตอนบ่ายยังเป่าอีก
ทำอะไรครับเนี่ยคุณลุง
จอดกระดูกเขาเป่าจอดกระดูกให้
อ๋อจอดกระดูกเป็นอย่างมากครับ
ให้เพิ่นซื้อ
อันตกกอไผ่ไหมค่ะ
อ๋อครับ
ผมบ่ได้เอาเงินเอาทองหยังผมมาซอยเพื่อนผมผมเรียนมาซอย
ห้ากอไก่ทอทงสี่ศูนย์เจ็ดสาม
เพื่อนมนุษย์นำกัน
ครับ
ค่าค่ายก็คือเก้าบาทแค่นั้น
กรุงเทพห้าท่านครับเชิญครับ
ครับ
บ่หลายกับคันหาแค่นั้น
ครับ
จ้ะ
อืมแต่ว่าอันนี้คันมันบ่ครบสามก็บ่เอาละคันค่าค่ายคันหยังก็ได้
บ่ได้เตรียมมาเลยจ้ะ
อืม
คือคือฮะ
ก็บ่รู้คือกันราคา
พ่อกันเถนาเพิ่นแล้ว มันคนละ
เป็นจัง
เป่า
ต่าง
บุญนะได้
จอด
บ้านต่าง
มาพ้อ
จอดกระดูก
เมืองเนาะ
กันนะจ๊ะ
มันบ่ครับ
จอตอดกระดูกเลย
สมัยแต่ก่อนปูผมกับเฮ็ดคือกันอย่างเป่าแบบนี้ละ
ครับ อันนี้ผมไปเป่าฮอดเมืองลาวพุ่นน่ะผมผมืไปฮอดไอ้
อ ม
ไอ้เตียงโรงพยาบาลของอันนั้น
นี่มันอันมันแตกนี่ไหมคะแตกนี่บานบาน
ครับ ครับ
ผมผมไปเป่าฮอดเวียงพุ่นละเวียงจันทน์พุ่นละ
เวลายางมามัน มันยางบ่ได้ไหม
ครับ
ข้ามไปฮอดลาวพุ่นน่ะ
มันดุ่มขึ้นนี่ไหม
ครับ
ได้สี่เดือนแล้วเด้
ตกตกกอไผ่
แต่ว่า
ขึ้นตัดกอไผ่ไหมจ้ะได้ตก
บ่ครับ อ๋อ
หมออยู่
ได้สี่
กอ
สว่าง
เดือนแล้ว
ไก่คอควายเก้าเก้า
กะว่า
ได้สี่เดือนแล้ว
ห้าเจ็ดกาฬสินธุ์
ที่เขา
อ๋อ
สามท่านครับเชิญ
สี่เดือนแล้วจ้ะ
ครับผม
ครับ
หมออยู่สว่างขั้นผู้ใดว่า หมอรับบ่ได้เขาก็มาหาผมนี่แหละผมก็เป่าให้ตลอด
อืม อืม ครับ
อยู่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ครับ
อันนี้มา
มาเห็นเพิ่นก็เลยปวด
ทำบุญมาหาพระหาเจ้าก็เลยถือโอกาสทำบุญไปเลย
เพิ่นเรียกโตนเพิ่นได้ว่าพอสิเป่าให้เด้อซั่นส
ครับ สาธุบุญนำครับ ครับ
การ
าธุ
ครับ
การเป่าก็คือได้บุญได้กุศล
จ้ะ
อ่าจังน้อยก็ถือเลขถือเบอร์คือหวยคือกันละไปจังน้อย
จ้า สิได้มาทำบุญนำกัน
เออโซ่ก็จะเข้าเฮาตัวเฮ็ดบุญหลายๆเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ ผมมาจากบ้านดุงคนละแต่ผมย้ายมาอยู่สว่าง
อืมครับ
บ้านก็ได้ ทำงานอยู่บ้านดุงแต่ก่อน
ครับ
เขตอำเภอบ้านดุงเดี๋ยวนี้ก็
นี่ ว่าจะมาคุยกับคุณลุงเด้อครับนี่ว่างหรือยังครับอยู่นี่ก็ได้ครับนี่
เกษียณ ได้เลยครับได้ ได้ได้เอาที่เอาที่ครับเอาเนี่ยบอก
ครับ
ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่
นะครับสวัสดีครับคุณลุง
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ร้อยตำรวจโทอนุชิตเหมือนศรีชัย เดินทางมาจากอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเป็นข้าราชการบำนาญ ได้มาทำบุญที่วัดนี้ครับวันนี้
ครับ
ก็
นามสกุลเหมือนศรีชัย
เหมือนที่
นามสกุลมาจากทางไหนนะนี่
มาจากอำเภอด่านซ้ายจังหวัดจังหวัดเลยจากด่านซ้ายจังหวัดเลย
โอ้ บ้านเดียวกันกับผม
บ้านเดียวกันเนาะ
นี่แหละครับเว้าเว้าภาษาเดียวกันครับ
ครับ
พอดีว่าก็ดีใจได้ได้มาเจอลุงอยู่นี่เด้อ
ครับ
ครับ เหมือนศรีชัยอันเห็นว่าลุงนี้มีตำนานมายังเกาะเกี่ยวกับคำชะโนดไหมครับ
ผมเป็นเจ้าของเจ้าของเพลงตำนานคำชะโนดครับ
เว้าให้ฟังเด้
คือว่ากาละเวกวังนาคา
กอไก่ชอชิงสองหกแปดศูนย์กาฬสินธุ์
กาละเวกวังนาคา
วังนาคาครับ
ครับห้าท่านครับเชิญครับ
อัดเป็นนักร้องอัดอัดแผ่นของตำนานครับแล้วก็เพลงไอ้เกี่ยวกับตำนานต่างๆของพระธาตุเชียงหลักอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยกับแม่น
อืม ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมอีกเข้าไปฟังอยู่ ครับ
ครับครับ
อันกาละเวกวังนาคานี่คือเป็นชื่อของคุณลุงบอกครับ
เป็นชื่อนามเป็นนามแฝงของของของนักร้องครับ
เป็นนามแฝงของคุณลุง คือนามแฝงของลุงใช่ไหม
ครับอ่าเป็นเป็นนามแฝงของผม
ครับ อ่า
เพราะว่าแต่ก่อนนั้นผมเป็นไอ้ ตำรวจครับเป็นหัวหน้าอยู่คำชะโนด
ครับ
ก็เลยไอ้เกษียณแล้วก็เลยมาอยู่บ้านเลยมามาอยู่บ้านที่อำเภอ สว่างแดนดิน
อืม
บ้านส่วนบ้านของตัวเองนั้นอยู่ที่
กอไก่ต่อเต่าสองเจ็ดหนึ่งหกกาฬสินธุ์สอง
บ้านดง
ด้านส
ท่านครับเชิญครับ
แสนสุข ตำบลดงเย็นอำเภอบ้านดุงนั้นปิดไว้
อ๋อครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่ในเมืองมาทำธุรกิจการค้าขาย
ครับ
ครับ วันนี้ถือโอกาสมา นมัสการ หลวงพ่อชุมชุมพรนะครับ
ชุมพร
ที่วัดอรุณธรรม
วัดป่าอรุณธรรม
บ้านหลัก หลักเหลี่ยมเป็นวัดป่าเป็นวัดธรรมยุทธ์
ขอไข่งองูสามแปดเจ็ดสามขอนแแก่นครับ
ครับ
ก็เลยได้ยินข่าว
หนึ่งท่านครับเอ้ยสามท่านครับ
ในทาง YouTube แล้วก็ได้ยินข่าวจากเพื่อนฝูง ชักนำให้มาแล้วก็ได้ยินว่าหลวงพ่อท่านมีกิตติศัพท์ ในทางโลกธรรมที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือ ทำให้คนได้รับโชคลาภไปหลายคนแล้วก็
ครับ
ได้รับความสำเร็จ ในชีวิตในการ มาทำบุญแล้วก็อยาก ต้องการสิ่งใด ก็มาขอ ให้หลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยช่วย
ครับ
หรือจะเป็นขายที่ดินบ่หรือจะเป็น อยากหมดหนี้หมดสินอะไรคนตามความเชื่อ
ครับ
แต่บางคนก็โดนไอ้
ผอพึ่งยอยักษ์เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าขอนแก่นครับห้าท่านครับเชิญครับ
เพื่อนเพื่อนฝูงหรือเจ้านายอะไรด่าว่า เป็นเรื่องงมงายแต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องงมงาย
ครับ
สิ่งนี้คือ สิ่งที่ใคร ศรัทธา
เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล
เป็นเป็นความเชื่อถ้าไม่เชื่อก็ไม่แล้วไป
ครับ
ใครเชื่อก็คือได้ดับได้ดีไปแล้วก็ได้รับความสำเร็จกันหลายคน
ครับ ความสำเร็จทุกอย่างส่วนมากก็มาจากความเชื่อและความศรัทธานี่
ตามที่ ใช่ถ้าไม่ศรัทธาก็
ครับ
มันก็ไม่ไม่ได้รับความสำเร็จตามที่เรา
ครับ
ตามจิตใจที่เราคิดไว้
ครับ ก็เหมือนเราประกอบอาชีพ ถ้าเราไม่ศรัทธาในอาชีพเรามันก็ไม่เจริญ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็ความศรัทธาก็คือความเชื่อถือก็คือความศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ
ครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ เราก็ไม่มาเราก็ไม่หลั่งไหลมาคนที่มาจอง
ครับ
กอไก่ต่อเต่าหกศูนย์
คิวเนี่ยล้นล้นเหลือล้นล้นหลามไปหมด
หกเจ็ดศูนย์สองชลบุรี
รถไม่มีที่จอดเลย
ครับ
ครับสี่ท่าน
แล้ว
นะครับ
ครับเชิญครับ
คุณลุงที่คุณลุงมาวันนี้คุณลุงมีจุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายอะไรที่จะมา
จุดประสงค์ของผมคือหนึ่ง
ครับ
ต้องการอยากขายที่ดินอยู่ที่
อืม
อำเภอบ้านดุงเขตอำเภอบ้านดุง
ครับ
ซึ่งเป็นมีบ้านมีบ้านสวน
ครับ
ก็อยากได้เงินตัวนั้นมาลบล้างหนี้สินแล้วก็มาซื้อที่ใหม่อยู่ที่
ครับ
ในเมืองอำเภอสว่างแดนดิน
ครับ ครับ
จุดประสงค์ที่สองคืออยากให้ เพลงที่ผมแต่งไว้ใหม่นี้ยังไม่อัดอัดแผ่น อยากให้ดังไปทั่วโลกหรือดังไป
กอไก่จอจานสามสี่ศูนย์ห้ากาฬสินธุ์ห้าท่านครับเชิญครับ
ดัง ดังกระชอนไปหมดเลยนะ
อ๋อมีมีแต่งเพลงไว้ใหม่ด้วยเพลงอะไรครับ
เพลงที่ มีเพลงตัวอย่างเนาะตำรวจบ้าน
ครับ
อย่างตำรวจบ้านนี้
กอไก่จอจาน
แล้วก็ตำรวจเท่าเฝ้าโรงพัก
สามสี่ศูนย์
แล้ว
ครับ
ห้ากาฬสินธุ์ครับอยู่ไหมครับ
ก็เพลง เกี่ยวกับยมบาล
ครับ
เกี่ยวกับสอนคน
ครับ
แล้วก็องคุลิมานก็มี
ครับ
สอนคนทั้งนั้นเพลงพวกนี้
ท่านไหนที่รู้ตัวว่ามี
ครับ
แล้วก็เพลงจังหวะเร็ว
คิววันนี้นะครับรบกวนขยับเข้ามานั่งรอที่
มัจจุราชสั่งการ
ครับ
เต็นท์ได้เลยนะครับ
แต่ว่ายังไม่อัดแผ่นยังไม่
มาใกล้ๆได้เลยนะครับ
อัลบั้มนี้ยังไม่ออก
ครับ
แต่แต่อนาคต
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินนะครับ
จะทำเป็นอัลบั้มให้สมบูรณ์แบบแล้วก็ออกใน YouTube แล้วออกสื่อไปนะครับ
ครับผม แล้วเห็นว่ามีแต่งเพลง วัดป่าอรุณธรรมด้วยใช่ไหมครับ
โอ้วัดป่าก็เขียนไว้อยู่ครับเนี่ยแต่ว่ามันเพลงไม่สัมผัสผมก็เลย
อ๋อ ครับ
ยังไม่ถวายให้ท่าน
ครับ
แต่จะเกริ่นๆให้ฟังก็ได้อยู่
ยังไม่ได้เรียบเรียงดีนะครับเดี๋ยวไปเรียบเรียงใหม่ก่อน
นะครับเดี๋ยว ยังไม่ได้เรียงดี ยังยังไม่ยังไม่เข้าถวาย
ครับ
พระอาจารย์ นี่ก็นี่ก็จะ
นี่
ร้องให้ฟังคร่าวๆครับ
ครับ
เพลงหลวงพ่อชุมพรวัดอรุณธรรมเนาะ
อืมครับ
<coughs> ตำบลอะไรต่างไม่ต้องบอกกันเนาะ
ครับ
รู้แล้ว สิบนิ้วขอกราบหลวงพ่อชุมพร ลูกศิษย์ขอพรช่วยบันดาลความหวังยิ่ง ใหญ่ ผู้คนหลั่งไหลเดินทางไปนมัสการ
บอยไม้ต่อเต่าสามสองหกแปดร้อยเอ็ดสามท่านครับเชิญครับ
ทุกคน ตั้งจิตอธิษฐาน อธิษฐานช่วยดลดาลโชคทำนำทางนี่เป็นเกินๆครับ
ครับ เสียงดีมีลูกคอด้วยนะครับ ขอให้ดังนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้ว จุดเริ่มต้นที่คุณลุงมาร้องเพลงเกี่ยวกับคำชะโนดนี่มาได้ยังไงครับ
มาจากตำนานแล้วก็สอบถามชาวบ้านคนเก่าคนแก่ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็
ทะเบียนสี่หนึ่งสองแปดกาฬสินธุ์หนึ่งท่านครับ
คนที่มีประสบการณ์ได้ฟังเรื่องราวตรงนี้มา แล้วก็เอามาแต่งเป็นบทเพลง
ครับ
แต่ก่อนผมไออัดแผ่นอยู่ที่ ค่ายเพลงของ จาวี
ครับ
บ้านดุง ซึ่งอีสานบ้านเฮานะครับที่ออกในช่อง
ครับ
ช่องไอจานดำ
ครับ
อาจารย์ดำแล้วก็ อีสานบ้านเฮานี่เป็นบริษัทเป็นค่ายเพลงของไอ้ตำรวจ
ครับ ครับ
ตำรวจเขาเรียกจาวีเดี๋ยวนี้แกเป็นผู้หมวดแล้ว
ผอพึ่งรอเรือแปด
ครับ
ครับ
สี่สี่แปดขอนแก่นห้าท่านครับเชิญครับ
แล้วก็ แกก็ให้เงินผมนะครับแต่ก่อน
ครับ
จ้างไปร้องเพลงละเพลงละไปนะครับแล้วก็
เพลง เพลงนี้ได้จดลิขสิทธิ์ไหมครับ
เพลงของผมนี้ยังไม่ได้จดลิขสิทธิ์แต่ว่าเพลงที่
อืม
ร้องมานั้นจดจดแล้ว
อืม
เพลงที่ว่าอยู่ใน YouTube น่ะจดแล้ว
ครับ
แต่ว่าเพลงใหม่ที่แต่งไว้ยังไม่จดลิขสิทธิ์
ครับผม
มีจำนวนทั้งหมดประมาณอัลบั้มหนึ่งครับอยู่ในรถ
ครับ
เราถ้าออก อัลบั้มใหม่แล้วผมก็จะลงใน YouTube ลงใน โลกโซเชียลของเรา
ครับ YouTube ช่องอะไรครับ
ผมยังไม่มีช่องของผมตัวเอง
ครับ
อาจจะมาอาศัยช่องช่องอะไรนะ
ก๊อกก๊อกนิวครับ
ก็ก๊อกนิวเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรไว้อยู่
ยินดีครับ ครับ
จะขอเบอร์โทร
ถ้าเพลงอย่างเพลงพญานาค อ่าที่คำชะโนดหรือว่าเพลงอะไรที่อ่าคุณลุงอยากให้ผมลงเนี่ย ถ้าอนุญาตให้ผมลงผมก็เอามาลงได้ครับ
ก็ก็อยู่ใน YouTube ครับก็เอาเอาอย่างนี้ก็ได้แล้วกันเอาสองสองสหายนาคากันแล้วกัน
ครับ ครับ
สองสหายนาคาอยู่ในในเนี่ย
ครับ
มันก็มีเพลงที่ว่า เกี่ยวกับบูชาปู่ศรีโธก็มี
ครับ
ที่ที่อยู่ในลานพิธีนะที่ร้องว่า
ครับ
ช่วยยกกระถาง
สาธุสาธุขอให้ลูกหลาน ทุกท่านที่มา
กอไก่ลอลิงสิบ เจ็ดสองเก้าครับอุดรธานีสองท่านครับ
กล่าวคำวาจาให้ผู้ข้าร่ำรวย
สี่เจ็ดสองเก้าครับ
ยกมือสาธุ ขอพรพ่อช่วย
อยู่ไหมครับ
ให้ไปซื้อหวยคนละใบสองใบ
ครับ
พรของท่านพ่อ ไม่รอเวลาพรของนาคา ชีวิตสดใส อยู่ดีมีสุขจะคิดสิ่งใด ให้สมกับใจที่ลูกต้องการ นี่เกินๆให้ฟัง
ครับ ครับผม เพราะครับเพราะมากถ้าใส่ดนตรีเลยยิ่งจะเพราะเนาะ
มันอยู่ในอัลบั้มนั่นแหละในยูทูบ ครับอยู่ในอัลบั้มนี้ใส่แล้วเพลงนี้ใส่แล้วกดใน
ครับ ครับ
YouTube นะครับกระเวก วังนาคา
กาละเวกวังนาคานะครับ
ครับหรือมันจะมีเพลงหลายเพลงประมาณแปดเพลงก็อีกอัลบั้มหนึ่งของไอ้จาวีก็มี
ครับ ครับ
เขาเรียกกระเวกจอมขมัง
ครับ
กระเวกจอมขมังมันจะมี
แต่เพลง แต่เพลงที่เด่นๆนี่ก็คือเพลงคำชะโนดเหรอครับ
ผอพึ่งวอแหวนห้าเจ็ดหกโคราชครับ ห้าท่านครับ
ใช่ครับคือตำนานคำชะโนด
ตำนานคำตำนานคำชะโนดครับ
ครับ เพลงที่ออกอัลบั้มไอ้ เมื่อที่ผ่านมานะคือคือผมที่ร้องให้ฟังนะ
ครับ
ผมเป็นคนแต่ง
ครับ
แต่ว่าไอ้อีกอัลบั้มหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดไม่ร้องให้ฟังก็ยัง เป็นของเขาเป็นของไอ้ลิขสิทธิ์ของไอ้จาวีหรือหมวดวีเป็นคน
ครับ ครับ ครับ
ด่านซ้ายเหมือนกันครับเป็นถิ่นกำเนิดเดียวกัน
ครับเป็นคนด่านซ้ายเหมือนกันครับ จังหวัดเลยครับ
ซัมพี่ซัมน้องกันละ
ครับ ผมก็เป็นลูกศิษย์ของโรงเรียนศรีสองลักษณ์วิทยาครับ
เออผมผมแบบ
พระธาตุศรีสองลักษณ์
รุ่นรุ่นหนึ่งของธารีวิทยา
โอ้ครับ
เกิดอยู่ด่านซ้ายแต่ว่าไปใหญ่อยู่ธารี
ครับ
รุ่นรุ่นแรกของธารีลูกศิษย์ของอาจารย์
ครับ
กองศิลป์
ครับ
สุขทองสาครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นครูใหญ่ตอนนั้นในตอนนั้น
ครับ
โรงเรียน
ผมก็ ไปเรียนอยู่โรงเรียนศรีสองลักษณ์นั่นแนว
บอใบไม้ลอลิงห้าเจ็ดหก้เก้าครับ
ครับ โอ เสียงหลักเนาะ
ครับ
มหาสารคามสี่
ก็
ดีแล้ว
ท่านครับ
ยินดีที่ได้มาเจอ
ครับครับยินดีที่ที่พอกัน
ลุงอยู่นี่ครับก็คนบ้านเดียวกันเนาะด้านซ้าย
ขอบคุณอะไรให้มีโชคมีใส่เด้อครับขอบคุณอะไร
ครับคือกันครับ ครับ สวัสดีครับ
ได้รับโชครับใส่เด้อมาวัดเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ
ครับโอกาสหน้าพอกันไหมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง
ก๊อกก๊อกนิวครับ
ก๊อกก๊อกนิวนะครับ
ครับ